ชวนไปตรวจสอบการก่อสร้างมัสยิดแห่งหนึ่งในอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังกันหน่อยนะครับ ที่น่าตั้งข้อสังเกตก็คือใช้เวลาในการก่อสร้างมานานกว่า สิบสาม ปี งบประมาณกว่า แปดสิบ ล้านบาท แต่กลับใช้งานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ คุณติชิลาพุทธสารพันธ์ไปลงพื้นที่สำรวจสภาพทั้งภายในและภายนอกของมัสยิดแห่งนี้ครับ
ฝ้าเพดานที่อยู่ในสภาพหลุดร่อนจนเห็นเหล็กและสายไฟชั้นในที่ชำรุด หลอดไฟบนผนังเพดานที่หลุดออกมาจากฝาหลายดวงและบางจุดชำรุดไม่สามารถใช้งานได้แล้ว สีผนังฝ้าและกำแพงบางส่วนถูกความชื้นจนหลุดร่อน ส่วนตัวลิฟต์ขึ้นมาบนชั้นสองและสามก็ยังไม่พร้อมใช้งานอย่างที่เห็น ส่วนภายนอกหอกระจายเสียงวันนี้กลับมีวัชพืชเข้ามาแทนที่จนโผล่พ้นหน้าต่างกระจกที่แตกร้าวทำให้กระจกแตกเสียหายมากขึ้น สภาพเช่นนี้เกิดขึ้นกับอาคารมัสยิดกลางตำบลทุ่งกระบืออำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังที่ใช้เวลาก่อสร้างมานานกว่า สิบสาม ปีใช้งบประมาณไปแล้วกว่า แปดสิบสอง ล้านบาท พื้นที่ดาดฟ้าที่เปิดโล่งซึ่งในตอนนี้มีน้ำขังและตะไคร่น้ำคือจุดที่นายช่างโยธาอาวุโสองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังซึ่งคุมงานก่อสร้างมาตั้งแต่ สิบสาม ปีก่อนเชื่อว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดน้ำซึมลงชั้นล่างจนฝ้าเพดานชำรุดโดยเฉพาะในช่วง สอง ปีหลังการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ไม่ได้ถูกใช้งานซึ่งอบจ.ตรังอยู่ระหว่างการจัดทำการประเมินราคากลางก่อสร้างโดมปิดทับและจะประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นกับฝ้าเพดานด้านล่าง พร้อมยืนยันว่าการก่อสร้างตลอด สิบสาม ปีอบจ.ตรังต้องจัดสรรงบประมาณและต่อสัญญามาเป็นช่วงๆเพราะไม่สามารถจัดงบประมาณมาก้อนเดียวได้และไม่เคยมีปัญหาการทิ้งงานของผู้รับเหมาที่ได้เปลี่ยนมาโดยตลอดไม่ได้ผูกขาดผู้ใดผู้หนึ่งและหากการซ่อมแซมตามขั้นตอนแล้วเสร็จคาดว่าจะกลับมาเปิดใช้งานได้เต็มรูปแบบ
ที่อบจจ้าง
เอ่อที่ที่จ้างนะไม่มีผู้รับเหมาที่งานเลยฮะของตัวนี้
หมายถึงเสร็จงานทันตามกำหนดที่ที่ตามสัญญา
ตามกำหนดมันมันมีบางบางเจ้าก็โดนปรับนิดหน่อย
มีเป็นเจ้าเดียวกันไหมวะหรือว่าหลาย ๆ เจ้าก็
หลายๆเจ้าฮะ
หมายถึงว่าในช่วงการต่อสัญญาทุกสัญญานี่ก็คือไม่ไม่คนละเจ้ากันหมดเลย
คนละเจ้ากัน คนละเจ้าครับ
เราใช้วิธีไหนคะพี่พิเศษหรือว่าวิธีการประมูลหรือว่าอะไร
นี่ อีบิดนิ่ง
แต่การลงพื้นที่ของปปช.ส่วนกลาง ปปช.ภาคเก้า และปปช.ประจำจังหวัดตรัง รวมถึงเครือข่ายภาคประชาชน ยังคงให้น้ำหนักการตรวจสอบในเรื่องนี้ไปที่การใช้เวลานาน และงบประมาณในการก่อสร้างจำนวนมาก แต่ยังไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ รวมถึงรายละเอียดในการจัดซื้อจัดจ้างในแต่ละสัญญา ซึ่งหากพบว่ามีมูลก็สามารถเอาผิดข้าราชการย้อนหลัง
ย้อนได้ครับภายในกรอบอายุความของของณเหตุการณ์ที่เกิดตอนนั้น เพราะอย่างกรณีที่ถ้าเกิดปีห้าสองปีนี้ปีหกห้าถ้าเกิดว่ามองอายุความ คร่าวๆกลางๆอายุความสิบห้าปีหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยก็ยัง มันจะหมดอายุความปีหกเจ็ด แต่ว่ามันก็จะจะจะสั้นมากแต่ถ้าเกิดก็ต้องดูว่ามันมีความผิดปกติตรงไหนช่วงช่วงเวลาใดอะครับ
แม้การก่อสร้างจะยังไม่สมบูรณ์ แต่ผู้นำศาสนาก็ยังคาดหวังว่าจะใช้ที่นี่เป็นศูนย์กลางการประกอบศาสนกิจ ซึ่งก่อนหน้านี้มีการเข้าใช้ประโยชน์ในบางกิจกรรมแล้ว แต่ในช่วงโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องหยุดใช้ไป
บ้างคะ
อ๋อคิดว่าจะได้เป็นศูนย์กลางของการปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้องชาวตรัง แล้วก็จะสำนักงานกรรมการอิสลามจังหวัดตรังก็ตั้งอยู่ที่นี่นะครับ
มัสยิดกลางตำบลทุ่งกระบือ ก่อสร้างมาสมัยนายกิจหลีกภัย เป็นนายกอบจ.ตรัง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง งบประมาณสัญญาแรก สามสิบสอง ล้านบาท เพื่อก่อสร้างเป็นอาคาร สาม ชั้น หลังจากนั้นได้มีการต่อสัญญาหลายครั้ง โดยส่วนงานที่ใช้งบประมาณมากที่สุด คืองานก่อสร้างตกแต่ง ระบบงานสาธารณูปโภคกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท และสัญญาล่าสุดที่ถูกนำมาติดประกาศ คือการปรับปรุงอีก แปดล้านแปดแสนบาทว่าจ้างบริษัทห้างหุ้นส่วน จำกัดนลินกิจก่อสร้าง ตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจากข้อมูลของอบจ.ตรังล่าสุด จะมีการตั้งงบประมาณเพิ่มอีก สอง ล้านบาท เพื่อก่อสร้างโดมปิดทับดาดฟ้าที่เปิดโล่ง ไม่รวมถึงการเข้ามาแก้ไขสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่ชำรุดไปหลายส่วน ก่อนส่งมอบที่อาจต้องเพิ่มงบประมาณในส่วนนี้ เช่นเดียวกับการเข้ามารับช่วงต่อของคณะกรรมการอิสลามที่ต้องมีค่าใช้จ่ายสูง ทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ และค่าบำรุงรักษา ก็ยังคงเป็นเงื่อนไขในการเข้ามาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ในมัสยิดกลางแห่งนี้ เตชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน